สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ดื่มกาแฟยามเช้าเช่นเคยนะครับผม เพิ่มความสดชื่นสดใส ในการทำงานนะครับ แต่ไปทำงานก็ขี้เกียจอยู่ดี <laughs> กระตุ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆยามเช้า เพิ่มความสดชื่นนะครับ กระปรี้กระเป๋า แต่หลายคนก็อาจจะง่วงเหมือนเดิม <laughs> นะครับ แต่หลายคนก็ช่วยได้เยอะนะครับผมก็เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ทำไมเมื่อยวะ ยกเก้าอี้มาก็เมื่อยแล้วครับเพื่อนๆ อยากให้ชมดอกไม้ที่สวยนะครับ พาชมดอกไม้นะครับเพื่อน ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับว่าดอกอะไร ไม่ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ นี่ กล้องมันไม่ค่อยจะจับ ครับ จับไหม กล้องจับยากหน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> จำชื่อเขาไม่ได้นะครับจำชื่อเขาไม่ได้ เขาเป็นดอกสวยๆนะครับเพื่อนๆ แต่รูปทรงใบเขาก็สวยนะครับ ดูนะครับ นี่ นะครับโค้งจำชื่อไม่ได้นะครับว่าชื่อว่าอะไร รูปทรงใบสวยงามเลยนะครับสวยงาม <coughs> ได้หมดประตัวหนึ่งครับจากผลการ ถ่ายดอกไม้เมื่อกี้ <laughs> นี่ ก็ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ความสำเร็จ เกิดขึ้นจาก ความพยายาม เพียงเล็กน้อย ซ้ำแล้วซ้ำวัน <laughs> ลิ้นพันกันนะครับเดี๋ยวพูดใหม่เนาะ <laughs> ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากความพยายามเพียงเล็กน้อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน สู้ๆนะครับ